ตู้จำหน่ายน้ำแข็ง Sabaydee Ice Maker หยอดเหรียญและสแกน QRcode สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน สะอาดกว่าเพราะใช้การกรองโดยไส้กรอง UF membrane filters สะอาดบริสุทธิ์สามารถใช้บริโภคได้อย่างปลอดภัย ไร้สารเจือปน ได้มาตรฐานกว่า ถังน้ำแข็งผลิตจากสแตนเลสเกรด 304 อย่างดี แข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมตลอดอายุการใช้งาน หุ้มด้วยฉนวนโฟมโพลียูรีเทน PU Form เก็บความเย็นได้ดีกว่า ปลอดภัยกว่า ด้วยระบบควบคุมใช้ไฟฟ้า 12V DC ที่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งาน คุ้มค่ากว่า ด้วยอัตราการผลิตน้ำแข็งสูงสุด 150 กิโลกรัมต่อวัน มีต้นทุนค่าไฟฟ้าเพียง 60 สตางค์ต่อกิโลกรัม คืนทุนไว กำไรงาม ประหยัดกว่าเพราะเราเป็นผู้ผลิตโดยตรง ทุกชิ้นส่วนประกอบในประเทศ ทำให้ราคาจำหน่ายถูกกว่าเครื่องที่จำหน่ายในท้องตลาด ข้อดีของการชำระเงินด้วย QRcode ระบบทันสมัยใช้งานง่าย สแกนจ่ายง่ายๆ ด้วยโมบายแบงกิ้งทุกธนาคาร และ True Money ไม่ต้องนั่งเฝ้าทำเงิน 24 ชั่วโมง ไม่ต้องนับเงินและนำเงินไปแลก ตัดปัญหาเหรียญปลอม ตัดปัญหาการขโมยงัดแงะทำให้เครื่องเสียหาย บริหารจัดการง่าย ดูรายการผ่านทางเว็บไซต์ได้แบบเรียลไทม์ สร้างอาชีพรายได้เสริมจากงานประจำ รองรับสังคมไร้เงินสด รับประกันสินค้า 1 ปี ดูแลตลอดการใช้งาน สนใจตู้จำหน่ายน้ำแข็ง Sabaydee Ice Maker ติดต่อฝ่ายขายโทร 0924913934